DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เพราะโควิดกระตุ้นให้ผู้คนดูแลสุขภาพแบบป้องกันก่อนจะล้มป่วย สินค้าที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้จึงเติบโตทั่วโลก ไปรู้จักเทรนด์ Immunity Boosting กับโอกาสของปลาร้าไทย เราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ปลาร้าไทยตอบกระแสนี้ได้อย่างไร กับผมอรรถพล สุจิรภิญโญกุล นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการครับผม วิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับทำให้ผู้บริโภคหันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้ยอดขายสินค้าและเครื่องดื่มที่มีสรรพคุณเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน หรือ Immunity Boosting ขยายตัวตามไปด้วยนะครับ ดังจะเห็นได้จากข้อมูลของ Google Trends ที่ระบุว่าช่วงกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของปีที่แล้วนะครับ มีการค้นหาคำว่า Food และ Immune System เพิ่มมากขึ้นถึง 670% เลยทีเดียวนะครับ ทั้งบริษัทวิจัย Innova Market Insights ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญตลาด FMCG จากเนเธอร์แลนด์นะครับ ยังเผยผลสำรวจว่า 6 ใน 10 ของผู้บริโภคทั่วโลกนะครับ มีความต้องการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าร่างกายแข็งแรงพอ ก็จะสามารถป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้นแบบอัตโนมัติ ซึ่งความเชื่อนี้นะครับ จะทำให้ตลาดสินค้าเสริมภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ มีโอกาสเติบโตต่อไปได้อีกนานนะครับ สอดคล้องกับข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครโทรอนโตนะครับ ที่รายงานถึงเทรนด์การดูแลสุขภาพแนว Immunity Boosting ว่ากลุ่มอาหารหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในแคนาดาก็คืออาหารหมักดองนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่ว่าอาหารหมักดองนี้นะครับมีส่วนช่วยเรื่องระบบการย่อยทำให้ร่างกายดูดซับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งอาหารประเภทนี้จริงๆแล้วนะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตนะครับนมเปรี้ยวคีเฟอร์นะครับกิมจิ มิโซะ ซาวคราวนะครับเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับสินค้าที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คืออาหารที่มีกากใยสูง และสินค้าประเภทโปรไบโอติกนะครับซึ่งเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของแบคทีเรียชนิดดีนะครับช่วยระบบการย่อยอาหารในลำไส้ใหญ่นะครับเพราะมีตัวเลขด้านสุขภาพที่น่ากังวลนะครับว่าชาวตะวันตกทุกวันนี้นะครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับจากพฤติกรรมการทานอาหารแปรรูปและอาหารที่ใช้สารปรุงแต่งมากเกินไปครับ ข้ามมาดูตลาดฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับเทรนด์อาหารสร้างภูมิคุ้มกันนี้นะครับได้รับความนิยมมากขึ้นเช่นกันในประเทศญี่ปุ่นนะครับข้อมูลอ้างอิงจากเครือข่าย Food Ingredient Global นะครับเผยว่าจริงๆแล้วในตลาดนี้ในญี่ปุ่นนะครับมีมาหลายสิบปีแล้วนะครับโดยแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกและคนไทยเราก็คุ้นเคยก็คือยาคูนั่นเองนะครับนมเปรี้ยวที่ผู้บริโภคเชื่อว่าอุดมไปด้วยโปรไบโอติกนะครับโดยในช่วงเดือนมีนาคมนะครับและเมษายนนะครับของปีที่แล้วนะครับที่โควิดระบาดหนักในญี่ปุ่นนะครับก็ทำให้ยาคูนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นถึงกว่า 10% เลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับสินค้าโปรไบโอติกอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นก็ยังมียอดขายเติบโตสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเช่น มิโซะและนัตโตะนะครับถั่วหมักโปรตีนสูงนะครับที่มีแบคทีเรียชนิดดีต่อลำไส้ก็ขายดีมากเช่นกันนะครับขายดีจนขาดตลาดในช่วงหนึ่งกันเลยทีเดียวเลยนะครับยังไม่รวมถึงพวกบ๊วยดองนะครับและผลไม้ตระกูลไซตรัสนะครับที่มีสรรพคุณลดการติดเชื้อและการอักเสบนะครับที่เชื่อว่ามีโอกาสขยายตลาดไปยังนอกประเทศญี่ปุ่นได้อีกมากต่อจากนี้นะครับ ไปดูกระแสอาหาร Immunity Boosting ฝั่งประเทศออสเตรเลียกันบ้างนะครับข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครซิดนีย์นะครับรายงานผลการวิจัยนะครับในปี 2562 นะครับว่าชาวออสเตรเลียนะครับมากกว่า50%นะครับเริ่มให้ความสำคัญต่อระบบการทำงานของลำไส้แล้วครับและก็ตามหาอาหารที่ผลิตจากธรรมชาติและช่วยเสริมระบบการทำงานของลำไส้ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากก็คือคอมบูชานั่นเองครับชาหมักที่อุดมด้วยโปรไบโอติกเครื่องดื่มสุดฮิตสำหรับสายสุขภาพนะครับและด้วยกระแสที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนี้นะครับทำให้ผู้ประกอบการนะครับหันมาพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับตั้งแต่ไอศครีมโปรไบโอติกนะครับไปจนกระทั่งเครื่องสำอางนะครับที่มีส่วนประกอบของโปรไบโอติกนะครับออกมาตอบ demand ใหม่ๆนี้อย่างมากมายเลยนะครับจากแนวโน้มการเติบโตของตลาดทั่วโลกนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการไทยนะครับในหลายอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับว่าจะนำจุดแข็งของอาหารและสมุนไพรไทยมาต่อยอดใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและการวิจัยใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มรวมถึงอาหารเสริมต่างๆของไทยในตลาดโลกได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในสินค้าอาหารพื้นบ้านไทยนะครับที่มีความน่าสนใจในกระแส Immunity Boosting นี้นะครับก็คือปลาร้านั่นเองครับคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าปลาร้านะครับไม่ได้มีแค่ในเฉพาะภาคอีสานของไทยเราเท่านั้นนะครับแต่การหมักดองปลาจนมีกลิ่นรสที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับมีอยู่แทบทุกภาคของอาเซียนเลยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับก็คือนอกเหนือจากความอร่อยความนัวของปลาร้าที่หลายคนติดใจเนี่ยนะครับปลาร้ายังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่คิดด้วยนะครับจากข้อมูลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่ากระบวนการหมักปลาร้าทำให้โปรตีนจากเนื้อปลาถูกย่อยจนมีอนูเล็กลงนะครับจึงดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายทั้งการหมักยังเป็นการทำให้เกิดโปรไบโอติกที่ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงและปลาร้ายังมีกรดไขมันดีมีโอเมก้าถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะครับ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับเผยว่าปลาร้ามีตัวเลขการผลิตสูงถึง 40,000 ตันต่อปีและขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยมีมูลค่าตลาดในประเทศกว่า800 ล้านบาทเลยทีเดียวส่วนการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเรามีตลาดใหญ่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับได้แก่ลาวเวียดนามกัมพูชาและทวีปอื่นๆนะครับที่มีคนไทยอาศัยอยู่นะครับรวมมูลค่าปีละไม่ต่ำกว่า20 ล้านบาทนะครับนับว่าเป็นสินค้าที่ยังมีโอกาสเติบโตอีกมากเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับมีการนำเทคโนโลยีและงานวิจัยเข้ามาพัฒนาปลาร้าให้มีมาตรฐานการผลิตที่เป็นสากลมากขึ้นและหนึ่งในนวัตกรรมปลาร้าที่มีโอกาสสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างน่าสนใจก็คือปลาร้าผงโซเดียมต่ำนั่นเองครับปลาร้าผงนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับคือการแปลงโฉมน้ำปลาร้านะครับให้มาอยู่ในรูปผงนั่นเองนะครับและลบภาพลักษณ์ของปลาร้าที่ไม่สะอาดออกไปโดยสิ้นเชิงด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัยถูกสุขอนามัยมีมาตรฐานรับรองที่สำคัญนะครับยังคงรสชาติได้เหมือนน้ำปลาร้าต้นฉบับเป๊ะเลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับปลาร้าต้นฉบับดั้งเดิมนั้นนะครับมักมีรสชาติเค็มนะครับซึ่งไม่เป็นผลดีเลยต่อสุขภาพของเรานะครับแต่ด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่นะครับทำให้ปลาร้าสามารถลดโซเดียมลงได้มากถึง 50% เลยทีเดียวปลาร้าผงโซเดียมต่ำนี้นะครับจึงกลายเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแถมเหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกสบายพกพาง่ายกลิ่นไม่แรงนะครับแค่ฉีกซองก็ create ได้หลายเมนูแล้วนะครับไม่ว่าจะนำไปผสมน้ำทำเป็นน้ำปลาร้าผสมในอาหารหรือโรยข้าวเพื่อเพิ่มรสชาตินัวก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับการทำบรรจุภัณฑ์เป็นแบบซองนะครับยังถือเป็นข้อได้เปรียบการขนส่งไปยังต่างประเทศด้วยนะครับเพราะประหยัดและง่ายกว่าบรรจุภัณฑ์แบบขวดมากๆเลยนะครับผู้ประกอบการที่สนใจส่งออกผลิตภัณฑ์ปลาร้าและปลาร้าแปรรูปนะครับผมแนะนำครับว่าอยากให้ท่านทำการวิจัยเชิงลึกเพิ่มขึ้นนะครับศึกษาถึงคุณประโยชน์และทางโภชนาการเพื่อสร้างโอกาสการสื่อสารถึงคุณค่าด้านสุขภาพและชูสรรพคุณเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนี้นะครับให้ผู้บริโภคต่างชาติได้รับรู้มากขึ้นด้วยรวมทั้งควรจะสร้าง story ใหม่ๆนะครับถึงวิธีการบริโภคปลาร้าแบบดั้งเดิมของไทยหรือสื่อสารไอเดียเมนูอาหารจากปลาร้านะครับที่เราสามารถ create ได้หลากหลายร้อยเมนูนะครับเหล่านี้นะครับจะช่วยเพิ่มยอดขายและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าปลาร้าส่งออกได้อีกมหาศาลนะครับ ก่อนจบ EP นี้นะครับสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารที่สนใจขยายตลาดส่งออกนะครับทาง DITP นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มแห่งปีนะครับในงาน THAIFEX Anuga Asia 2021 The Hybrid Edition นะครับโดยในช่วงการจัดงานนี้นะครับจะมีทั้ง Live Streaming ที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนำเสนอสินค้าและประชาสัมพันธ์แบบ Real Time รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ Business Matching นะครับผ่านวิดีโอคอลนะครับให้บริการด้วยนะครับใครที่สนใจลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th นะครับหรือโทร 1169 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอรรถพล สุจิรภิญโญกุลนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ